นมเป็นนมข้นจืดนะครับ
แล้วเวลาเราทานรู้สึกว่าเป็นเป็ด
ไม่รู้ค่ะเพราะว่าได้กลิ่นกระทือแต่ถ้าหนูเองเนี่ยซ้อมเด็กแต่หนูไม่กิน
ตัว
มันเก็บไปเลย
มันความรู้สึกว่าขั้นกระบวนขั้นตอนการทำในเมนูของเรามันง่าย ด้วยความที่ว่าถ้าเราเอาเป็ดมาแล้วเรามาหมักก็คือจบแต่ถ้าเรา
ยากยุ่ง
สร้าง story
ยากยุ่ง
กว่าจะมาเป็นตรงนี้ต้องเป็น
โอเคอันนี้เอา
ตอนนี้ออกอะไรออกทีวีไปก่อน
ยิ้มแบบยิ้มยิ้ม
อย่างนี้ต้องสักครึ่งว่า
คาเวียร์
อันนี้คือ
คาเวียร์ครับ
คาเวียร์พริก
ใส่เยอะไม่ได้แล้วขาดทุน
แพ้ไหม คาเวียร์พริกกำลังกำลังกำลัง ด้วย อารมณ์บน บนข้าวใส่ดอกสักหน่อยลูกดอก
ไว้หนูถือไว้
ถือไว้มองกล้อง ยิ้มยิ้มยิ้มเยอะ
ไม่เป็นไรจ้า
เดี๋ยวแป๊บแป๊บครับ10 วิ10 วิ
คู่กัน
หนึ่ง โอเคมองกล้อง
มองกล้อง
แป๊บลูกแป๊บลูกแป๊บนะ โอ้ไข่ปะไม่ได้
เพราะว่ามันเป็น
อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่ง อันนี้อะไรครับ
เอารู้ทำอะไรอะคะนักมวย อันนั้นทำอะไร
เป็ดปูครับ
อ๋อ นี่เป็นข้าวคลุกกระเทียมเฉยๆใช่ไหมคะ
เป็น
ปีที่แล้วที่หนึ่งระดับชาติก็เลยแบบว่าให้โค้ชให้มันเป็น
ชาคิดมาดิมาทำท่าถ่ายก่อน เอานู่นไปบังข้างหลังด้วย ที่เอ๋ไทย